สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่เก๋ไก่เช่นเคยนะคะ และพร้อมกับวันที่รอคอยของลูกค้ามาถึงแล้วนะคะ วันนี้พี่เก๋มารีวิวนะคะ ว่าเราจะไปส่งมอบรถลูกค้าทั่วไทยที่ไหนนะคะสำหรับบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดของเราไปติดตามพี่เก๋ได้เลยค่ะ
ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ
ตอนนี้เก๋เดินทางใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะคะว่าระยะทางกับบริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์มอบรถทั่วไทยไปติดตามกันต่อค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเกือบ 200 กิโลนะคะ ลูกค้าค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์มอบรถทั่วไทยไว้ใจได้นะคะ บริษัทของเราบริการทั่วไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเซลเกตขอตัวลาไปก่อน พบกันทริปหน้าว่าเกตจะไปส่งที่จังหวัดไหนนะคะ พร้อมกับแฮชแท็กส่งรถทั่วไทยสำหรับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ไว้พบกันโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ